สบายดีทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Maisy ครัวน้อยๆ มื้อนี้สีสิพาไปปลูกมะกล้วยเนาะ ปลูกมีไอ้กล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยไข่เนาะทุกคน นี่ ป้าข้อยเอามาให้ เง้าใหญ่ๆ นี่ สิพาไปปลูกมื้อนี้ว่าปลูกกล้วยจั่งใดเนาะ เดี๋ยวก่อนปลูกเฮาก็ต้องทำความสะอาดมันก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เวลาเฮาเอาไปปลูกนะ เวลาเฮาขุดมาเนาะ อันนี้ป้าขุดให้ เดี๋ยวสิเอาฮากมันออกเนาะ เฮาก็ตัดเอาฮากมันออกให้เบิดเนาะ ซ้อมฮากเก่ามันออกให้เบิด อันนี้มันมีเง้าหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสีสิตัดออก นี่ อันนี้เฮาก็ไปปลูกได้เนาะ นี่ มันมีหน่อมันอยู่ เฮาตัดออกให้เบิดเนาะ ฮากมัน ฮากเก่ามัน ให้น้องป่งใหม่ ตอนนี้สีก็ฮอดหม่องที่ว่าสีจะปลูกกล้วยแล้วเนาะ อันนี้เป็นทางหลังนี้เป็นป่ากล้วยน้ำเนาะ แล้วสีสิปลูกกล้วยหอม กล้วยหอมทองนี่ เลียนแถวมาแถวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว เพราะว่าที่ดินบ่หลายเนาะ น้อยเดียว มีอิหยังก็จะเอามาลุมๆๆๆใส่ พอเฮาตัดต้นไม้ออกให้ต้นกล้วยขึ้นเนาะ เดี๋ยวไปขุดหลุมกันเลย ฮ้อน เดี๋ยวสีสิไปก้นให้มันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันตอนปลูกเนาะ ตอนนี้สีก็ไอ้ขุดขุมแล้วเรียบร้อยเนาะ ได้ 5 ขุมได้ 5 ต้นเนาะ ไอ้ป้าเราเอามากล้วยมาให้ 5 ต้น เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปปลูกกันเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนไปปลูกเฮากะมาใส่ขี้ไก่ก่อนเนาะ เดี๋ยวแซวให้เบิ่งเนาะ ขุมก็ใส่ขี้ไก่ลงเลย เข้าปาก ขุมแรกเนาะ อันนี้ขุมแรกก็ปลูกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปปลูกขุมต่อไปกันเลยเนาะ นี่ อันนี้เป็นกล้วยไข่เนาะ ต้นมันเลยน้อย ปลูกไปเมื่อกี้นี่เป็นกล้วยหอมทองเนาะ นี่ เราก็เอาใส่เลยเนาะ ใส่แล้วก็เอาขี้ดินใส่ ช่วงนี้บ่ได้รดน้ำเนาะ เพราะว่าไอ้ฝนตกทุกมื้อ ยามเมื่อคืนนะ ฝนตกทุกมื้อช่วงนี้ ฝนดีแต่หากตกบ่หลาย มันก็ตกพอไอ้ดินซุ่มนะ ขึ้นงามๆเด้ออีหล่าคำแพง ให้แม่ได้กินลูกกินหมาก เอาขี้ไก่ใส่ สีกะปลูกมะกล้วยไอ้ บ่ค่อยได้ปลูกนะมะกล้วยเนาะ โดนๆจะได้ปลูก เพราะว่าเราปลูกเทื่อเดียวนะ มันได้กุ้มโดนเนาะ มะกล้วย ได้กล้วยไข่สอง กล้วยหอมทองสาม ทุกคน ตอนนี้สีปลูกกล้วยแล้วเรียบร้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้สีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว สิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆ แด่เด้อ ขอบใจทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันเนาะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ